ผมเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วนะ เป็นตัวใหญ่แล้วนะ นี่ตัวเดิมมันตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะ ก็ได้ผลเกินคาด เปลี่ยน ไอ ซี หมดแล้วนะฮะ ใส่เบอร์ ศูนย์เจ็ดสอง ทั้งหมดเลยเนี่ย ไฟได้ สิบสอง โวลต์เนาะ ผมก็อยากจะใส่ โอ พี เอ ให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าซื้อมาแล้วเนาะ ซื้อมาตัวนึงก็แพงอ่ะ หลายตังค์อ่ะ อยากจะเปลี่ยนให้ลูกค้ามั่ง ผมก็เลยใส่ชุดชุดต้นนะฮะ ชุด in ชุด out นะฮะ ใส่แล้วก็ใส่ชุดเบสด้วยใส่สามตัวนะครับ ปรากฏว่าไฟจาก สิบสอง โวลต์เหลือ เก้า โวลต์นะครับ <laughs> ไฟตกมากเลยนะครับ นะครับ มันไม่พอครับผม ผมก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยน ตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ย อ่า มันตัวเล็กนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวใหญ่ฮะ ใส่ ตัวนี้จะเป็นไดแอมสูงนะฮะ มันจะได้พอนะฮะ เปลี่ยนแล้วน่าจะได้ สิบสอง โวลต์คงที่เหมือนเดิมผมก็พอใจแล้วแหละนะฮะ ไม่อยากให้มันต่ำกว่า สิบสอง นะฮะ เสียงมันไม่ดีนะฮะ ต่ำกว่า สิบสอง แล้วมันเบามากเลย สัญญาณขยายนิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเนี้ยนะครับ แทนนะฮะ ถ้าใครอยากใส่ไปเปิด Data Sheet ดูขาก่อนนะครับ กระแสอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์นะฮะ ตัวนี้นะ ไม่ ไม่คาดหวังอะไรเยอะ แค่อยากใส่ โอ พี เอ สาม ตัวนี้ แล้วให้ไฟมันได้ สิบสอง โวลต์ก็พอใจแล้ว เพราะว่าผมใส่ โอ พี เอ ไป สาม ตัวไฟเหลือ เก้า โวลต์นะครับ ไฟมันต่ำไปนะฮะ อ่า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปีตัวนี้นะฮะ ป้อนไฟเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตฟังเสียง switching แถวนี้นะฮะ มีเสียงหวีดนะฮะ เสียงกวนอีด อันนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะฮะ แต่มีเสียง switching นะครับ ทำงานความถี่เหมือนจะ อ่า ผลิตความถี่ได้ไม่เต็มที่นะฮะ มีเสียงออกมาด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวฟังดูครับ เปิดเสียงฮะ อ่า ตัวนี้เปิด power แล้วนะฮะ นะครับ มีเสียงรบกวนนะฮะ อีดเลยนะครับผม อีดเลยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมวัดไฟดูนะครับ ก่อนหน้านี้ อ่า ไฟเลี้ยงได้ สอง โวลต์นะฮะ ไฟเลี้ยงได้ สอง โวลต์ เดี๋ยวพามาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงได้ สอง โวลต์นะฮะ ภาคจ่ายไฟ ภาค switching ตรงนี้พังไหมนะฮะ เดี๋ยวรอดูนะฮะ อ่า เสียงมีแหละ เสียงมีแต่ว่าเสียงเบาทำงานไม่เต็มที่ด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับผม มา เดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับ อ่า วัดไฟให้ดูนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ ดี ซี โวลต์นะครับ อ่า จับกาว ผมจะจับกาวที่ อาร์ ซี เอ ก็แล้วกันนะ โอเค ไฟเลี้ยง ไอ ซี แปด ขานี่ก็คือขา สี่ กับขา แปด นะ เดี๋ยวผมวัดที่ขา แปด ก่อนนะฮะ ขา แปด ได้ หนึ่งจุดหก โวลต์นะครับ ขา สี่ ก็ได้ลบ หนึ่งจุดหก นะครับผม ก็คือว่าไฟมันไม่ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟมันไม่พอนะครับผม แต่ผมพามาดูนะครับว่ามันเสียเพราะอะไรนะครับ เสียเพราะไอ้ตัวนี้จริงหรือเปล่านะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้กันนะฮะ ไอ ซี ที่เปลี่ยนมาเป็น ไอ ซี ตระกูล โอ พี เอ นะฮะ แล้วก็ตระกูล เอ็น อี ห้าห้าสามสอง นะฮะ เป็นตระกูลไบโพล่าหมดเลยนะครับผม เป็น ไอ ซี ไบโพล่านะ ไม่ใช่ J-Phase นะ ไบโพล่าเนี่ยนะครับ มันกินไฟนะ จะบอกให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองถอด ไอ ซี ออกดูก่อนนะ แล้วลองดูว่าไฟจะได้ สิบสอง ไหม ผมสันนิษฐานว่าภาคจ่ายไฟไม่เสียหรอกนะครับ ที่มันได้ไฟไม่ถึง สิบสอง เพราะว่า ไอ ซี เนี่ยใส่มามันเป็นชนิดไบโพล่า มันกินไฟ มันก็เลยทำให้ดึงไฟตัวเนี้ยต่ำลงนะฮะ ถ้าเราใส่ สี่ห้าห้าแปด หรือ ศูนย์เจ็ดสอง เนี่ย น่าจะไม่เกิดปัญหานี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวลองถอด ไอ ซี ดูก่อนนะ ว่าไฟจะได้ เท่าไหร่นะครับ ได้กี่โวลต์นะฮะ เดี๋ยวผมถอดไปพูดไปก็แล้วกันนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ ซี ตระกูลไบโพล่าเนี่ยนะครับ มันร้อนนะครับ แล้วมันก็กินไฟ แต่ข้อดีอะเสียงมันดีนะครับ เสียงมันดีมากเลยแหละนะฮะ แต่ถ้าเราใส่มาเยอะเกินมันก็มีปัญหาอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้รู้เลยนะว่าถอดออกแล้วเนี่ยไฟจะมาไหม แต่ผมสันนิษฐานดูเนี่ยผมเห็นมาหลายเครื่องแล้ว ถอดออกปุ๊บไฟปกติเลยนะครับผม ว่า ไอ ซี พวกนี้มันกินไฟนะฮะ มันต้องเอาไปใช้ในงานของเครื่องเสียงกลางแจ้งเนี่ย ไฟมันจะพอดีเพราะว่าเขาใช้หม้อแปลงขับนะฮะ ต่อจากไฟบ้านลงมาลดเหลือ สิบสอง โวลต์ผ่านไดโอดบิดแล้วได้ สิบห้า โวลต์มาเลี้ยงพวกนี้นะ ได้นะครับ ไฟจะไม่ตกนะฮะ แต่อันเนี้ยมันใช้ทรานซิสเตอร์ขับนะฮะ ไดบางทีมันทำงานไม่พอนะฮะ พวกไดมันตัวเล็กนะฮะ ถ้าใช้เป็นระบบ ไอ ซี เนี่ยพอนะครับ เหมือน เหมือนอ่า Blue Wave ที่เป็น อะไหล่สีแดงๆนะครับ ตัวอ่าวิมาแล้วก็ เป็น ไอ ซี เยอะๆนะ ถ้าเป็น Blue Wave รุ่นนั้นนะนะครับ มันใส่ตระกูลไปไอ op amp ชนิดสูงได้ เพราะอะไร เพราะว่า ไดขับเขาไม่ได้ใช้ไดแบบทรานซิสเตอร์ เขาใช้เป็น ไอ ซี ขับเลย ไอถ้าเป็นพวกนั้นอ่ะพอนะฮะ เพราะเขาใช้ ไอ ซี ขับขับผ่านเฟสด้วยเฟส ไอ อาร์ เอฟ แซด สี่สี่ นะครับ ไอ อาร์ เอฟ แซด สี่สี่ เอ็น สองตัวเนี่ยเอามาขับมาแปลงอ่ะ มันทำงานคล้ายๆ power รถยนต์เลยนะครับ ภาคจ่ายไฟของปีรุ่นนั้นอ่ะ ถ้าใช้ภาคจ่ายไฟรุ่นนั้นอ่ะขับได้นะครับ ขับ ไอ ซี พวกนี้ได้นะครับ ใส่ ไอ ซี ตระกูลไบโพล่า เบอร์สูงๆ ยังไงมันก็เอาอยู่นะฮะ แต่อันนี้เอาไม่อยู่หรอกนะครับ มันได้สามตัวเองนะฮะ ต้องแก้ภาคจ่ายไฟใหม่หมดนะ ถ้าว่าจะใส่ ถ้าอยากถ้าอยากใส่ ไอ ซี พวกนี้นะ ต้องแก้ ต้องแก้ภาคจ่ายไฟให้หมดเลยนะครับผม อันนี้ดูแล้วน่าจะแก้ไม่ได้หรอก ต้องทำภาคจ่ายไฟแยกนะฮะ กล่องต่างหากแยกเอามาเลี้ยงนะฮะ มันถึงจะพอนะฮะ ถ้าอยากจะใส่ตระกูลไบโพล่าจริงๆเนี่ยนะครับ ผมแนะนำใส่แค่ สามตัวก็พอนะครับ ก็คือว่าใส่ชุดต้นชุด in นะฮะ แล้วก็ใส่ชุดเอานะฮะ แล้วก็ใส่ชุดเบสแค่นั้นแหละ ใส่สามตัวพอ ใส่เยอะมันไฟตกนะฮะ เนี่ยผมถอดออกหมดเลย นะครับ อ่ะ เหลือไว้แค่สองตัวพอนะฮะ คราวนี้ไฟปกติแน่ผมว่านะ ปกติแน่นอน มามิเตอร์ตั้ง ดี ซี โวลต์ ดูว่าได้กี่โวลต์ ผมว่าไฟปกติเลยแหละ เพราะว่าฟังจากเสียง switching แล้วมันไม่มีอีทไม่มีอะไรเลย วัดที่ขาสี่กับขาแปดนะฮะผมวัดที่ขาแปดก่อน <laughs> เป็นไง เป็นอย่างที่ผมพูดไหม <laughs> เอาดูไฟ ไฟปกติแล้วนี่ขาแปด ได้สิบแปด สิบเก้าโวลต์ ขาสี่ ได้ลบสิบแปด สิบเก้าโวลต์ ก็สรุปได้ว่าภาคจ่ายไฟมันไม่ได้เสียนะ ภาคจ่ายไฟปกตินะครับ เอา ไอ ซี ออกแล้วไฟได้สิบแปดเลยนะครับ ภาคจ่ายไฟไม่ได้เสียนะครับ ภาคจ่ายไฟไม่เสีย ไอ ซี ใส่มามันไม่ตรงบอร์ดของเขาบอร์ดของเขาเนี่ยเขารับแค่เบอร์ที่มันเป็น J phase นะฮะ ใส่พวก ศูนย์เจ็ดสอง เนี่ยโอเคนะฮะ มันจะไม่เกิดปัญหานี้นะครับ ใส่ ศูนย์เจ็ดสอง หรืออยากได้ไบโพล่าก็ เอาไบโพล่าแบบพื้นๆดีกว่า เอาใส่เบอร์ สี่ห้าห้าแปด ดีกว่านะครับ ถ้าเอาไบโพล่าตระกูล โอ พี เอ สองหนึ่งสามสี่ เนี่ยนะครับ มันกินไฟนะครับ มันกินไฟสูงแล้ว บอกไว้ก่อนว่าเสียงมันดีจริงครับ แต่มันกินไฟ แล้วข้อเสียเนี่ยไบโพล่ามันมันร้อน นะครับ มันร้อน มันร้อนจริงๆแหละ จับดูข้างหลังเนี่ย โอ้โห อุณหภูมิมาเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ องศานะ มันร้อนนะครับ ถ้าใช้ J phase นะฮะ พวก อ่า ศูนย์เจ็ดสอง เนี่ยนะครับ มันจะไม่ร้อนนะฮะ J phase กับไบโพล่าเนี่ยนะครับ มันความร้อนมันต่างกันนะฮะ มันจะไม่ร้อน ถ้าอยากใส่ไบโพล่าจริงเอาไบโพล่าพื้นๆก็พอ สี่ห้าห้าแปด นะครับ เสียง เสียงก็ ก็พอ พอได้แหละนะฮะ มันไม่ร้อนด้วยนะครับ สี่ห้าห้าแปด เนี่ย ไม่ใช่ว่าเสียงไม่ดีนะ มันดีอยู่นะฮะ คุณอย่าลืมว่า อยากเสียงดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าเปลี่ยน ไอ ซี แล้วมันจะเสียงดี ไม่งั้นเขาก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยว ปีแต่ละตัวซื้อมาเปลี่ยน ไอ ซี เสียงดีเลย โอ้ มัน มันไม่ มันไม่ง่ายเสมอไปนะครับ มันไม่ขนาดนั้น องค์ประกอบมันมีนะฮะ ไอ ซี เนี่ยนะครับ มันมีองค์ประกอบอยู่นะฮะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยน ไอ ซี ปุ๊บเสียงดีเลย ถ้างั้นช่างโมก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้ว <laughs> เปลี่ยนแต่ ไอ ซี ก็ว่าเสียงดีอะ นี่มันอยู่ที่ชุดนี้เสียงดีไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่การเซตค่าความถี่ค่า R แล้วก็ค่า C พวกนี้นะครับ ว่าจะออกกี่ K กี่ K เนี่ย มันขึ้นอยู่กับการเซตค่า C กับค่า R ไอ ซี เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเฉยๆนะครับ เป็นตัวขยายสัญญาณเฉยๆนะครับ เสียงจะดีไม่ดีอ่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวเนี้ยเป็นหลักเลยนะครับ ทำพวกเนี้ยเห็นผลกว่านะฮะ เห็นผลกว่านะครับผม ไม่ใช่ว่าเอออยากเสียงดีไปเปลี่ยน ไอ ซี เบอร์นั้นเบอร์นี้เสียงดีนะฮะ ไอ ซี เปลี่ยนถามว่าเสียงดีไหม มันก็เสียงดีแหละ แต่ว่าถ้าจะให้ดีแล้วเห็นผลเลยอ่ะ พวกเนี้ยเห็นผลกว่า เปลี่ยนพวกเนี้ยนะ พวก C พวก R เนี่ยนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยนมันก็เห็นผลแหละ มันเป็นแค่องค์ประกอบหลักนิดนึง เป็นแค่ส่วนท้ายเลย เอาไว้สุดท้ายลำดับสุดท้ายเลยก็แล้วกันเนี่ย พวกเนี้ย เซตค่าจริงๆอ่ะ ค่าความถี่ค่า K อ่ะ มันเป็นพวกนี้ อย่างเช่นเสียงแหลม สิบหก เค เสียงกลาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ อะไรเงี้ย มันขึ้นอยู่กับพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า อ่า เปลี่ยน ไอ ซี ปุ๊บ โอ้โห จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ โด่งมาเป็น หนึ่ง เค เออ มันไม่ใช่นะครับผม ไอ ซี มันเป็นแค่องค์ประกอบหลักเฉยๆนะครับ ถ้าอยากให้เสียงดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนหมดอย่างเงี้ย พังไฟไม่พอด้วยนะฮะ ก็ เสียงดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่การเซตค่านะครับ ของช่างนะครับ การเซตค่าของช่างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูผมจะเปลี่ยน ไอ ซี เป็น ศูนย์เจ็ดสอง นะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับผม แล้วมาวัดไฟดูว่าไฟจะได้เท่าไหร่นะครับผม อ่า นี่นะ ไอ ซี แปดขานะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ โอเค มาดู อ่า มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน ไอ ซี แล้วนะฮะ ใส่เบอร์ ศูนย์เจ็ดสอง ทั้งหมดเลยนะครับผม เปลี่ยนแค่ชนิดนะฮะ ส่วน ไอ ซี เนี่ยเราใส่ครบหมดแล้วนะ ครบหมดทุกตัวเลยนะครับผม เปลี่ยนจากชนิด อ่า ไบโพล่าเป็น J-Phase นะฮะ J-Phase มันไม่กินไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่าไฟได้กี่โวลต์นะฮะ ใส่ครบหมดแล้วนะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ได้สองโวลต์ อ่า เดี๋ยวดู ผมจับกาวที่ อาร์ ซี เอ นะครับ แล้วก็มิเตอร์สายแดงนะครับ จิ้มไปที่ขาแปดนะฮะ เป็นไงครับ สิบสองโวลต์มาแล้วนะครับ จิ้มที่ขาสี่ครับ ลบสิบสองโวลต์มาแล้วนะครับผม อ่า ไฟมาแล้วเป็นยังไง ภาคจ่ายไฟทำงานปกติเลยนะครับ ภาคจ่ายไฟไม่ได้เสียนะ แค่ ไอ ซี ใส่มาชนิดที่มันกินไฟเฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเสียงกันนะครับ อ่า ปรับมุมกล้องเสยขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าไฟมันได้ปกติแบบนี้แล้วนะครับ เสียงมันจะต้องชัดแจ๋วอย่างแน่นอนนะครับ เสียงมันจะต้องชัดแจ๋วอย่างแน่นอนนะครับ มาเปิดระบบครับผม อ้าว เป็นไง เสียงวีดไม่มีเลย อ่า ดูลำโพงข้างนู้น เป็นไง ไม่มี ไม่มี ของเดิมเป็นไง อีด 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 เหมือนเสียงมนุษย์ต่างดาวเลยนะครับ เป็นไง ชัดแจ๋ว เห็นเปล่า ถ้าไฟมันครบทำงานสมบูรณ์แบบนะครับ มันก็จะอย่างนี้แหละนะฮะ เสียงมันก็ใช้ได้เลย
ไรคู่อยู่เดียวเปลี่ยว
อ่า ประมาณนี้เลยครับผม สรุปคือ ไอ ซี นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ อย่างที่ผมบอก ไอ ซี ใส่มา อ่า มันไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ support กันนะฮะ มัน มันไม่เข้ากันนะฮะ นี่ ไอ ซี เบอร์เก่าเขาเดี๋ยวส่งกลับหมดเลยนะ ไอ ซี ใส่มาเนี่ยนะครับ ตระกูลไบโพล่าหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น อี ห้าห้าสามสอง นะครับ แล้วก็ โอ พี เอ สองหนึ่งสามสี่ นะครับ เป็นตระกูลไบโพล่านะ มันกินไฟนะครับผม อยากจะใส่จริงๆนะครับ เราต้อง โอ้ แก้หลายอย่างครับผม อยากใส่จริงๆ มันต้องเอาไปใช้ในงานเครื่องเสียงกลางแจ้งนะฮะ เพราะว่าเขาใช้หม้อแปลงยังไงไฟก็ไม่ตกอยู่แล้วนะครับ เพราะมันแปลงจากไฟบ้านมา สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แปลงมาเป็น เป็น สิบสอง โวลต์ แล้วก็มาผ่านไดโอดบิดอีก ทำให้กำลังไฟมันอัพขึ้นอีกนะครับ ถ้าอยากใส่จริงๆ มันต้อง มันต้องแก้ภาคจ่ายไฟใหม่ฮะ ต้องเป็นใช้ ไอ ซี ขับ แล้วก็มี อ่า MOSFET มาขับลวดนะฮะ เหมือน Blue Wave รุ่นอะไรนะ ผมจำไม่ได้ Blue Wave รุ่น เจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่ว่าที่ ที่มันเป็นไส้แดงอะ ที่เป็น ไอ ซี หลายๆตัวน่ะ อ่า ทำไมไฟมันถึงไม่ตก เพราะว่าเขาใช้ภาคจ่ายไฟชุดที่มันเป็น ไอ ซี ขับนะฮะ ชุดที่ว่ามันจะใช้เฟส เฟสสามขาตัวใหญ่เลย เหมือนของ power เลย ภาคจ่ายไฟมันอะ เหมือนของ power รถยนต์เลยนะฮะ ถ้าใช้รุ่นนั้นน่ะ ขับได้ ไม่ ไม่มีตกนะฮะ ถ้าอย่างนี้นี่แก้ โอ้ หลาย ไม่คุ้มค่าครับ เอาเปลี่ยน ไอ ซี นี่แหละ แล้วส่งงานดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปใส่หรอก โอ พี เอ เนี่ยนะครับ ถ้าอยากใส่ใส่แค่ชุดต้นนะครับ ใส่ชุดเบสชุดนี้นะฮะ แล้วก็ชุด out นะฮะ นี่ชุด in ชุด out ใส่แค่นี้พอนะฮะ แค่นี้ก็เห็นผลแล้ว ไม่ไม่ต้องไปใส่หมดนะฮะ เพราะว่าอย่าอย่าอย่างที่ผมบอกนะครับ เสียงจะดีไม่ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ไอ ซี ไปซะหมดนะครับ การเซตความถี่แต่ละค่าเนี่ย สิบ เค สิบสอง เค เนี่ย มันขึ้นอยู่กับตรงนี้เป็นหลักนะฮะ พวก R พวก C เนี่ยนะครับ เสียงดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับ R กับ C พวกนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยน ไอ ซี ปุ๊บ โอ้โห จากแหลม สิบสอง เค กลายเป็น สิบหก เค มันไม่เสมอไปนะฮะ ไอ ซี เป็นแค่องค์ประกอบหลักนะฮะ ถ้าอยากใส่จริงๆ ใส่แค่ สาม ตัวพอ ชุดเบส แล้วก็ชุดเสียงกลาง คือชุด in กับชุด out แค่นั้นพอนะฮะ ถ้าใส่หมดเป็นไง ไฟไม่พอ ไฟตกนะฮะ ไฟตกเหลือ สอง โวลต์เลย เพราะว่า ไอ ซี พวกนี้มันกินไฟนะฮะ โอเคครับ เผื่อใครอ่าอยาก modify นะครับ อยากจะใส่ให้มันดีแหละ เข้าใจอยู่หรอก อยากใส่ให้มันดี พอใส่แล้วเป็นไงครับ เกิดผลเสียครับ ไฟไม่พอจ่ายนะฮะ เสียงก็เลยไม่ออก ทำให้เสียงบี้ เสียงรบกวนนะฮะ เพราะฉะนั้นใส่เท่าที่จำเป็นก็พอครับ ไม่ต้องไปใส่หมดนะฮะ ใส่ให้เห็นผลเลยนะฮะ ชุด in ชุด out นะฮะ ส่วนชุดนี้ไม่ต้องไปใส่ก็ได้ ชุดนี้ใส่เบอร์เดิม เพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุด equalizer แต่ละ band เฉยๆนะครับ ถ้าให้เห็นผลเลยก็ต้องเป็นชุด in ชุด out แล้วก็ชุดเบสแค่นั้นพอนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน เผื่อใครเจอปัญหานี้นะครับ เปลี่ยน ไอ ซี แล้วไฟตกเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะ ไอ ซี นี่แหละนะครับ มันไม่ได้ไม่มันภาคจ่ายไฟมันไม่ได้เสียหรอกนะฮะ เป็นที่ ไอ ซี นะฮะ มันมันไม่ match กับ อ่าปีตัวนั้นๆนะครับผม อ่า เมื่อกี้นี้นะครับ ต้นคลิปเนี่ย เปลี่ยน ไอ ซี หมดแล้วนะฮะ ใส่เบอร์ ศูนย์เจ็ดสอง ทั้งหมดเลยเนี่ย ไฟได้ สิบสอง โวลต์เนาะ คราวนี้ผมก็อยากจะใส่ โอ พี เอ ให้ลูกค้าด้วย เพราะว่าซื้อมาแล้วเนาะ ซื้อมาตัวนึงก็แพงอ่ะ หลายตังค์อ่ะ สองสามร้อยอ่ะเนาะ อยากจะเปลี่ยนให้ลูกค้ามั่ง ผมก็เลยใส่ชุดชุดต้นนะฮะ ชุด in ชุด out นะฮะ ใส่แล้วก็ใส่ชุดเบสด้วย ใส่สามตัวนะครับ ปรากฏว่าไฟจาก สิบสอง โวลต์เหลือ เก้า โวลต์นะครับ <laughs> ไฟตกมากเลยนะครับ นะครับ มันไม่พอครับผม ผมก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยน ตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ย อ่า มันตัวเล็กนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวใหญ่ฮะ ใส่ ตัวนี้จะเป็นไดแอมสูงนะฮะ มันจะได้พอนะฮะ เปลี่ยนแล้วน่าจะได้ สิบสอง โวลต์คงที่เหมือนเดิมผมก็พอใจแล้วแหละนะฮะ ไม่อยากให้มันต่ำกว่า สิบสอง นะฮะ เสียงมันไม่ดีนะฮะ ต่ำกว่า สิบสอง แล้วมันเบามากเลย สัญญาณขยายนิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเนี้ยนะครับ แทนนะฮะ ใส่เป็นเบอร์ บี ดี หนึ่งสามเก้า นะฮะ ก่อนใส่ก็ดูขาด้วยนะ ขามันไม่ตรงกันนะครับ ขา บี อี ซี นะฮะ ถ้าใครอยากใส่ไปเปิด Data Sheet ดูขาก่อนนะครับ ดูขาเทียบระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่านะฮะ แล้วก็ดัดขาให้มันตรงกันซะนะฮะ ใส่เป็น บี ดี หนึ่งสามเก้า นะฮะ ตัวนี้กระแสอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์นะฮะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ลงไปนะฮะผม ไม่ไม่คาดหวังอะไรเยอะ แค่อยากใส่ โอ พี เอ สาม ตัวนี้ แล้วให้ไฟมันได้ สิบสอง โวลต์ก็พอใจแล้ว เพราะว่าผมใส่ โอ พี เอ ไป สาม ตัวไฟเหลือ เก้า โวลต์นะครับ ไฟมันต่ำไปนะฮะ ต้องการให้ไฟอยู่ที่ สิบสอง ผมก็ก็พอใจแล้วนะฮะ โอเค เปลี่ยนแป๊บ อ่า มาดูต่อฮะ ผมเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วนะ เป็นตัวใหญ่แล้วนะ นี่ตัวเดิมมันตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะ ก็ได้ผลเกินคาดเลยนะครับผม ได้ไฟเกินคาดเลยได้ไฟ สิบแปด โวลต์เลยนะครับผมโอ้ชอบมากเลย ประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับ สิบหกถึงสิบแปด โวลต์เนี่ยกำลังดีนะครับสำหรับไฟเลี้ยง pre นะครับ ผมใส่ โอ พี เอ มาแล้วนะครับ สอง ตัวนะครับเนี่ยชุดเสียงกลางนะครับ in out นะฮะแล้วก็ sub bass นะเป็น โอ พี เอ แล้วนะ โอ พี เอ เป็นไบโพล่านะครับไบโพล่านะ ก็เดี๋ยววัดไฟให้ดูแล้วกันนะครับ ไบโพล่ามันกินไฟด้วยนะครับ แต่ใส่แล้วแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ ไฟที่ได้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งเลยนะครับ มาดูว่าได้กี่โวลต์นะฮะ ใส่ไบโพล่าไปทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อ่า ไฟได้ สิบแปด นะครับ สิบแปด นะฮะผม ขา สี่ ครับ ไฟลบนะครับ ได้ สิบแปด โวลต์ ขา แปด ไฟบวกนะครับ ได้ สิบแปด โวลต์นะครับ ก็โอเคนะครับ ได้ไฟกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวมีคนสงสัยอีกนะครับ เดี๋ยวผมต้องพูดเลยแล้วกันนะฮะ ได้ไฟ สิบแปด โวลต์แล้วทำไมไม่ใส่ โอ พี เอ ให้ครบเลยนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าผมลองใส่ โอ พี เอ สาม ตัวเนี่ยนะครับ มันได้ไฟ สิบแปด โวลต์เนี่ยกำลังดีเลยนะครับ แล้วคราวนี้ผมเด็ดอีกตัวหนึ่งออกนะครับ ใส่ โอ พี เอ ปุ๊บปรากฏว่าไฟ drop เหลือ เก้า โวลต์เลยนะครับผม ก็คือเสถียรสุดเนี่ยใส่แค่ สาม ตัวพอนะฮะ ใส่อีกตัวหนึ่งปุ๊บไฟเหลือ เก้า โวลต์เลยนะครับ นะครับผม ถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ใส่ สาม ตัวเนี่ยนะครับ ไฟเหลือประมาณ สอง โวลต์เลยนะครับ ไฟตกนะฮะ ก็สรุปคือมัน matching กันแล้วนะครับ ใส่แค่ สาม ตัวนะครับ ได้ สิบแปด โวลต์พอดีนะครับ ถ้าใส่อีกตัวหนึ่งนี้ไฟเหลือเหลือ เก้า เลยนะครับ ไฟไม่พอนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบเสียงแล้วก็ส่งงานได้เลย อ่า เปิดเครื่องแล้วนะครับ เสียงรบกวนไม่มีนะครับ ปกติใช้ได้นะครับผม มาฟังเสียงครับผม
มาไหน เป็นคนรู้ใจ
อ่าปรับเสียงได้ปกติ
เหมือนใคร
ใช้งานเหมือนเดิม
เขามี
ใช้ได้แค่นี้ก็เสียงดีแล้วฮะ ไม่ต้องไป โอ พี เอ ทั้งหมดหรอก แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะฮะ ก็สรุปคือตัวนี้ อ่า ทำอะไรไปมั่งนะครับ ก็เดี๋ยวคิดตังค่า ไอ ซี แล้วกัน แล้วก็ อ่า ทำตัวนี้ใหม่พักใหญ่ไฟเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็มีสองอย่างแค่นี้แหละนะฮะ เดี๋ยวคิดตังพวกนี้แล้วก็ อ่า เรียบร้อยส่งงานเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ เผื่อใครเจออาการนี้ก็ อ่ะ ลองดูตามนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ